การประพฤติปฏิบัติตน ปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มกำลังความสามารถ ไม่ปฏิเสธงานที่ผู้บังคับบัญชามอบหมาย ตระหนักอยู่เสมอว่าทุกหน้าที่ล้วนมีความสำคัญ โดยจะมีการวางแผนออกแบบกระบวนการทำงานเพื่อนำไปสู่เป้าหมาย นอกจากนี้ในฐานะที่เป็นสมาชิกในครอบครัว ได้ทำหน้าที่บุตรดูแลบิดาที่สูงอายุ ทำหน้าที่เป็นเสาหลักในการดูแลครอบครัว ทำหน้าที่แม่ในการเลี้ยงดูบุตร ให้การศึกษา อบรมสั่งสอนให้เป็นคนดีของสังคม ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการวางแผนการใช้จ่ายเงิน ลดการใช้จ่ายเงินในสิ่งที่ฟุ่มเฟือยและไม่จำเป็น ไม่ลุ่มหลงอบายมุข ไม่ยุ่งเกี่ยวกับการพนันทุกประเภท นอกจากนี้ยังมีการปลูกพืชผักสวนครัวไว้บริโภคในครัวเรือน เพื่อเป็นการลดรายจ่าย การครองคนในการทำงานร่วมกับผู้อื่น จะนำหลักธรรมพรหมวิหารสี่และสังคหวัตถุสี่มาเป็นแนวทางในการทำงานร่วมกับผู้อื่น รวมถึงได้นำค่านิยมองค์การกรมการพัฒนาชุมชน มาใช้เป็นแนวทางในการปฏิบัติงาน ยอมรับและรับฟังความเห็นของผู้อื่น ถึงแม้จะเห็นด้วยหรือไม่ก็ตาม ยึดหลักเห็นต่างแต่ไม่แตกแยก พัฒนาตนเองให้เป็นผู้ที่มีความรู้ความเข้าใจในงานที่รับผิดชอบ พร้อมที่จะให้คำแนะนำและแนวทางในการขับเคลื่อนงานกับเพื่อนร่วมงาน ผู้นำชุมชน และประชาชน เพื่อให้งานบรรลุตามวัตถุประสงค์ ครองงาน ได้มีการศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับแนวทางการดำเนินงาน ระเบียบกฎหมาย และความรู้ที่จำเป็นที่ต้องใช้ในการปฏิบัติงานอยู่เสมอ เพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจ สามารถนำไปปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง และมุ่งมั่นที่จะปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายให้ประสบความสำเร็จและมีประสิทธิภาพ โดยคำนึงถึงประโยชน์ของประชาชน และประโยชน์ของทางราชการเป็นสำคัญ การปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมของข้าราชการ ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตย โดยได้ปฏิบัติตนเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี ยึดมั่นในหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนา จงรักภักดี เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ โดยได้เข้าร่วมราชพิธีสำคัญทุกครั้ง และสมัครเป็นจิตอาสาพระราชทาน เพื่อปฏิบัติหน้าที่อันก่อให้เกิดประโยชน์กับส่วนรวม ซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี รับผิดชอบต่อหน้าที่ โดยปฏิบัติหน้าที่ด้วยความตรงไปตรงมา ยึดหลักความถูกต้องเป็นสำคัญ ไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตน หรือพวกพ้องของตนเอง กล้าตัดสินใจและกระทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม กล้าที่จะปฏิเสธในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เช่น การตรวจสอบการดำเนินงานกองทุนต่างๆของหมู่บ้าน รวมไปถึงการปฏิบัติหน้าที่เจ้าหน้าที่การเงินพัสดุ ได้มีการควบคุมตรวจสอบ การเบิกจ่ายงบประมาณของทางราชการ ให้เป็นไปตามระเบียบ มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน ทุกงานที่ข้าพเจ้าได้รับผิดชอบ จะมองถึงวัตถุประสงค์และเป้าหมายของงานนั้นๆ เพื่อนำมาวางแผนและออกแบบกระบวนการในการทำงาน เพื่อให้งานนั้นสำเร็จตามวัตถุประสงค์ โดยเน้นการทำงานที่มีประสิทธิภาพ ลดขั้นตอนการทำงานที่ซ้ำซ้อน ใช้ทรัพยากรให้น้อยที่สุด และคำนึงถึงประโยชน์ที่ทางราชการ และพี่น้องประชาชนจะได้รับ พัฒนาตนเองอยู่เสมอ เพื่อเสริมสร้างองค์ความรู้ใหม่ๆ และเพื่อเป็นการสั่งสมประสบการณ์ในการทำงาน เพื่อให้เกิดความรู้ความเชี่ยวชาญ สามารถที่จะทำงานให้มีประสิทธิภาพ โดยได้เข้าร่วมการอบรมหลักสูตรต่างๆ รวมถึงใช้เวลาว่างในช่วงหลังเลิกงาน ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม ผ่านการเรียน e-learning ของสำนักงานกพ.และใช้โอกาสในการลงพื้นที่พบปะพูดคุย แลกเปลี่ยนองค์ความรู้ ภูมิปัญญาด้านต่างๆ จากปราชญ์ชาวบ้านในพื้นที่ เชื่อมั่นในประสิทธิภาพของการทำงานเป็นทีม ตระหนักอยู่เสมอว่าการทำงานเป็นทีมจะทำให้ทำงานได้ครอบคลุม รอบด้าน และมีประสิทธิภาพ มากกว่าการคิดและทำคนเดียว ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรมและไม่เลือกปฏิบัติ โดยทุกคนที่มารับบริการจะได้รับบริการที่เท่าเทียมและเสมอภาคกัน ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี และรักษาภาพลักษณ์ของทางราชการ พัฒนากรคือศรัทธาที่เดินได้ โดยตระหนักว่าการที่จะสร้างศรัทธาให้เกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชน ไม่ใช่เรื่องง่าย และไม่สามารถสร้างได้โดยทันที ข้าพเจ้าได้น้อมนำหลักการของศาสตร์พระราชา เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา รวมถึงการนำค่านิยมองค์การ กรมการพัฒนาชุมชน มาใช้เป็นแนวทางในการทำงานร่วมกับพื้นที่ ได้มีการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ทั้งในการดำเนินชีวิตประจำวัน และในการทำงาน โดยในการดำเนินชีวิตประจำวัน ข้าพเจ้าได้ดำเนินชีวิตที่เรียบง่าย ไม่หรูหราฟุ่มเฟือยเกินความจำเป็น รู้จักใช้จ่ายตามฐานะแห่งตน มีการสร้างความมั่นคงทางอาหาร เพื่อเป็นการลดรายจ่ายในครัวเรือน มีการวางแผนการใช้จ่ายเงิน เพื่อให้เพียงพอต่อการใช้จ่าย และแบ่งบางส่วนในการเก็บออม ไว้ใช้ในยามฉุกเฉินหรือเมื่อมีความจำเป็น ได้มีการดำเนินกิจกรรมตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล โดยการใช้พื้นที่เข้าร่วมโครงการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ปีงบประมาณ สองพันห้ ร้อยหกสิบสี่ มีการดำเนินกิจกรรมตามหลักทฤษฎีบันไดเก้าขั้นสู่ความพอเพียง และมีการพัฒนาบริบทให้เหมาะสมสำหรับเป็นพื้นที่ศูนย์เรียนรู้ เมื่อเกิดสถานการณ์ที่เกิดความเข้าใจผิด และสร้างภาพลักษณ์ที่ไม่ดีต่อองค์กร ข้าพเจ้าถือว่าเป็นปัญหาเร่งด่วนที่จะต้องดำเนินการแก้ไข โดยข้าพเจ้าจะมีการสอบถามสถานการณ์ ปัญหาที่เกิดขึ้น หาช่องทางในการสื่อสารสร้างความเข้าใจ หาทางออกร่วมกัน เพื่อไม่ให้ปัญหาลุกลาม และเพื่อเป็นการแก้ไขภาพลักษณ์ที่ไม่ดีต่อหน่วยงาน ผลงานเด่น การน้อมนำแนวพระราชดำริ สู่การปฏิบัติจนเป็นวิถี สู่ความสำเร็จหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ อยู่เย็นเป็นสุข รางวัลชนะเลิศจังหวัดสุรินทร์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บ้านกาเจาะหมู่ที่สี่ ตำบลตรึม อำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ การศึกษาแนวทางข้อมูลและสภาพภูมิสังคม โดยมีปัจจัยนำเข้า ได้แก่ข้อมูลพื้นฐานหมู่บ้าน ข้อมูลทุนชุมชน กิจกรรมโครงการในพื้นที่ ภูมิสังคม วัฒนธรรม ประเพณี โดยนำมาร่วมวิเคราะห์ และร่วมกันกำหนดเป้าหมายทิศทางการพัฒนาหมู่บ้าน และกำหนดกิจกรรมโครงการที่จะร่วมกันขับเคลื่อนหมู่บ้าน ให้บรรลุตามเป้าหมาย การสร้างและพัฒนากลไกในการขับเคลื่อนการบริหารจัดการชุมชนที่มีศักยภาพ ข้าพเจ้าได้ตระหนักว่าการที่จะพัฒนาทุกกิจกรรมตามแผนให้ประสบความสำเร็จ สิ่งสำคัญคือการพัฒนาคนในหมู่บ้านให้มีความพร้อมและอุดมการณ์ร่วมกัน รวมถึงการพัฒนาศักยภาพทุนชุมชนที่มีอยู่ในหมู่บ้าน ให้มีความพร้อม สามารถที่จะทำหน้าที่ตามบทบาทหน้าที่ได้ โดยมีกลไกในการขับเคลื่อนประกอบไปด้วย สามสิบ ครัวเรือนต้นแบบ และครัวเรือนบ้านกาเจาะ เก้าสิบสอง ครัวเรือน ผู้นำหมู่บ้าน คณะกรรมการหมู่บ้าน วัดบ้านกาเจาะ โรงเรียนบ้านกาเจาะกุดทองหนองไผ่ กลุ่มองค์กรต่างๆในหมู่บ้าน และมีภาคีเครือข่าย ร่วมเป็นกลไกหนุนเสริม การขับเคลื่อนกิจกรรม ส่งเสริมการปลูกผักสวนครัว โดยได้ส่งเสริมและขับเคลื่อนการดำเนินงานปลูกผักสวนครัวในระดับครัวเรือน เพื่อใช้ประกอบอาหารในชีวิตประจำวัน โดยบ้านกาเจาะจำนวน เก้าสิบสอง ครัวเรือน มีการปลูกพืชผักสวนครัว เพื่อบริโภคในครัวเรือน โดยได้มีการจัดตั้งพื้นที่ครัวชุมชนจำนวนหนึ่งแห่ง และมีครัวเรือนยากจนจากฐานข้อมูล ที พี แมป ไทย คิว เอ็ม และครัวเรือนเปราะบาง ร่วมดำเนินการในพื้นที่จำนวน ห้า ครัวเรือน ใช้พื้นที่สาธารณะบริเวณรอบหนองน้ำบ้านกาเจาะ ดำเนินการปลูกไม้ผลต่างๆ ระยะทางรวม แปดร้อย เมตร โดยมีการจัดแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบในการดูแลต้นไม้เป็นคุ้ม ได้มีการบันทึกความร่วมมือในการจำหน่ายพืชผักผลผลิตทางการเกษตร ให้กับโรงพยาบาลศรีขอรภูมิ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในเขตพื้นที่ตำบลตรึม และร้านอาหารในเขตอำเภอศรีขอรภูมิ บ้านกาเจาะทุกครัวเรือน มีการคัดแยกขยะ มีการจัดทำถังขยะเปียก และมีการจัดตั้งธนาคารขยะหนึ่งกองทุน สมาชิกจำนวน หกสิบสี่ ราย ได้มีการดำเนินกิจกรรมให้ความช่วยเหลือ และพัฒนาคุณภาพชีวิตครัวเรือนยากจน ผลจากการดำเนินงาน ครัวเรือนยากจนจำนวน ห้า ครัวเรือน ได้รับการดูแลให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีการสร้างความมั่นคงทางอาหาร และได้รับการฝึกอบรมอาชีพ ตามโครงการปฏิบัติการแก้จนคนสุรินทร์ การพัฒนาพื้นที่ให้พร้อมเป็นศูนย์เรียนรู้ของคนในชุมชน ด้วยการพัฒนาตามหลัก ห้า พี และการเสริมสร้างการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้ศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาทั้งสองแห่ง มีความพร้อมเป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับคนในชุมชน จากการดำเนินกิจกรรมดังกล่าว ทำให้บ้านกาเจาะสามารถที่จะเป็นต้นแบบให้กับหมู่บ้านอื่นๆ โดยการนำแนวทางการขับเคลื่อนไปประยุกต์ใช้โดยปรับรูปแบบให้เหมาะสมกับสภาพภูมิสังคม และบริบทของหมู่บ้านนั้นๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ในหมู่บ้าน มาเป็นกลไกหลักในการขับเคลื่อน หนุนเสริมด้วยภาคีเครือข่าย ก็ย่อมจะส่งผลให้หมู่บ้าน สามารถที่จะบริหารจัดการตนเอง และพึ่งตนเองได้อย่างยั่งยืน และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บ้านกาเจาะได้รับคัดเลือกเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบอยู่เย็นเป็นสุข รางวัลชนะเลิศจังหวัดสุรินทร์ นอกจากนี้ยังขยายผลสู่ สิบเจ็ด หมู่บ้านในเขตพื้นที่ตำบลตรึม สู่ตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จนทำให้ตำบลตรึมได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองจังหวัดสุรินทร์ ตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การส่งเสริมค่านิยมองค์การ A B C D E F S and P A ชื่นชม คอยให้กำลังใจ ชื่นชมผู้ที่ทำสิ่งดีๆ รวมถึงชื่นชมเพื่อเป็นกำลังใจ เป็นแรงผลักดันให้ผู้คนเหล่านั้น ได้มีกำลังใจในการทำสิ่งดีๆต่อไป มีความกล้าหาญในการแสดงความคิดเห็นในสิ่งที่ถูกต้องและเป็นประโยชน์ มีความกล้าที่จะทำในสิ่งใหม่ๆ ที่ท้าทายความสามารถ รวมถึงกล้าที่จะแสดงความคิดเห็นในสิ่งที่เหมาะสม กล้าที่จะแย้งในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการออกแบบผลงาน และกระบวนการทำงานใหม่ๆ เพื่อให้ง่ายต่อการนำไปปฏิบัติ ดีใฝ่รู้ เป็นผู้ที่ใฝ่รู้และศึกษาหาความรู้อยู่เสมอ ทั้งในด้านการศึกษาต่อ การอบรมตามหลักสูตรต่างๆ รวมไปถึงการลงมือปฏิบัติจริง โดยนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้ มาเป็นองค์ความรู้ในการพัฒนางานต่อไป อี เข้าใจ ใช้หลักเอาใจเขามาใส่ใจเรา โดยทำหน้าที่เป็นผู้ฟังที่ดี เพื่อที่จะได้เข้าใจถึงเหตุผล และแนวคิดของบุคคลต่างๆ รวมไปถึงการทำความเข้าใจพื้นที่ทำงาน ไม่ว่าจะเป็นคนในชุมชน บริบทชุมชน ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ จึงได้ยึดหลักพระราชา เข้าใจ เข้าถึงพัฒนา มาเป็นแนวคิดหลักในการทำงานในพื้นที่ เอฟ เอื้ออำนวย ข้าพเจ้าเอื้ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่เข้ามาติดต่องานในสำนักงาน รวมไปถึงอำนวยความสะดวกให้กับหน่วยงานภาคี และเอื้ออำนวยให้กับเพื่อนร่วมงาน ในการแปลงนโยบายสู่การปฏิบัติ โดยการศึกษาแนวทางขั้นตอนการดำเนินกิจกรรม และนำมาออกแบบถ่ายทอดให้กับเพื่อนร่วมงานให้เข้าใจง่ายและสามารถนำไปปฏิบัติได้ ผลงานและความภาคภูมิใจ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้รับคัดเลือกเป็นบุคคลต้นแบบที่มีการนำค่านิยมองค์การไปปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับรางวัลบุคลากรที่มีการนำค่านิยมองค์การกรมการพัฒนาชุมชนไปปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม ระดับจังหวัดลำดับที่หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับคัดเลือกเป็นข้าราชการพลเรือนดีเด่นจังหวัดสุรินทร์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับคัดเลือกเป็นสุดยอดนักจัดการความรู้ คนพชสุรินทร์ดีเด่นลำดับที่ห้า สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับคัดเลือกเป็นข้าราชการลูกจ้างประจำและพนักงานราชการดีเด่น กรมการพัฒนาชุมชน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับจังหวัด ประเภทซื่อสัตย์สุจริต ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ เป็นบุคคลคุณธรรมด้านสุจริต ในการส่งเสริมการขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรม นอกจากนี้ยังได้ส่งเสริมสนับสนุนให้กลุ่มสัมมาชีพชุมชนทอผ้าไหมบ้านตรึม ได้ส่งผลิตภัณฑ์เข้าร่วมประกวดลายผ้าพระราชทาน ผ้าลายสิริวชิราภรณ์ ได้รับรางวัลผู้เข้ารอบการประกวดระดับประเทศ ส่งเสริมบทบาทสนับสนุนให้นายบวรหงเพชร ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนตำบลตรึม ได้ขับเคลื่อนและดำเนินภารกิจตามบทบาทหน้าที่ และร่วมขับเคลื่อนกิจกรรมในพื้นที่ ส่งผลให้ได้รับรางวัลผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนดีเด่น รางวัลชนะเลิศจังหวัดสุรินทร์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งหมดที่กล่าวมาปัจจัยแห่งความสำเร็จ เริ่มจากการเข้าใจเข้าถึงพัฒนา สร้างศรัทธาให้เกิดขึ้นในตัวพัฒนากร โดยการพัฒนาศักยภาพตนเอง นำค่านิยมองค์การของกรมการพัฒนาชุมชน มาปรับใช้ในการดำเนินชีวิต และการดำเนินกิจกรรมตามยุทธศาสตร์กรม ร่วมคิดร่วมทำระเบิดจากข้างใน สร้างอุดมการณ์ร่วมกับพี่น้องประชาชน ร่วมทุกข์ร่วมสุข ร่วมแสดงความยินดี และคอยช่วยเหลือให้กำลังใจกับพี่น้องประชาชน สุดท้ายจุดมุ่งหมายสูงสุด เพื่อสร้างชุมชนที่เข้มแข็ง พึ่งตนเองได้อย่างยั่งยืน